พี่พี่
นะ
ข้างหลังหนาวอ่ะพี่เพิ่มแอร์เลยดิ
โอเคมันสั่งการด้วยเสียงได้เว้ยรถรุ่นนี้มันมันล้ำมาก เอ ไอ มันฉลาดมากเลย หนาวเหรอ
หนาวดิ
ฉันหนาว
เข้าใจแล้ว กำลังเพิ่มอุณหภูมิอีกหนึ่งองศา
อืม อะไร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 อีกทดลองมันทดลองมันมันฉลาดจริงวะ เอาอะไรไว้ตอบ
หมุนหมุนหน้าจอดิ เห็นก็โชว์จังเลย
หมุนหน้าจอ
โอเค หมุนหน้าจอ
อ๋อ
อืม อันอันนี้มันมันใช้ภาษากลางใช่ป่ะ ถ้าเกิดเรา
เป็นคนอีสานนะ
เป็นเป็นคนอีสานทำไงวะ
แกไม่รอดแน่ ลองดิ
เอ่อ อะไรต้องลองบอกว่าไงวะ ฮ้อนฮ้อนค่อยร้อนค่อยฮ้อน
การแนะนำเส้นทางเริ่มต้นขึ้น
<laughs> บอกบ่แมนเด้อไอ มันบ่แมนเด้อไอ เอ ไอ มันก็ไม่ใช่ เอ ไอ เว้ยมันคือมันคือการสั่งการด้วยเสียงมันเป็นปกติแหละทุกรถก็เป็นโทรทรงโทรศัพท์มันก็เป็นนะครับเรื่องเดียวฉะนั้นอย่าไปคิดมากกับมันครับมันก็ใช้ได้บางฟังก์ชันครับอันนี้เราอย่าไปคิดว่า มันจะทำทุกอย่างให้เราได้นะครับสุดท้ายก็ตัวเราเนี่ยนะครับอันนี้คือมันเป็นเครื่องช่วยนะครับมันเอาไว้ช่วยเราอ่ะไม่ได้ไม่ได้ทำงานให้เรานะช่วยเราแบ่งเบาภาระแค่นั้นเองนะครับสำหรับใครที่ซื้อมาแล้วคาดหวังมากๆนะครับผมว่ารถ เราไม่เคยขับรถที่มันแบบ มันเทพๆกว่านี้เนาะว่า ว่ามันสั่งงานอย่างนี้แล้วมันจะเป็นยังไงเนาะแต่คือเราก็นี่แหละครับแต่จากจากปกติที่เราใช้โทรศัพท์หรืออะไรเงี้ยเวลาเราใช้ Siri มันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับก็ถือว่าปกตินะไม่ไม่ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้อะไรมากมายครับสุดท้ายเราก็ มือเลยครับเพราะว่า มือเราอะไวสุด โอเคเดี๋ยวไปลองอย่างอื่นต่อครับนี่กำลังสนุกกับมันอยู่ครับต้องบอกเลยว่าซื้อรถคันนี้มาสนุกนะครับเพราะว่านี่ผมบอกครับผมผมไม่ได้ ต้องบอกว่าไงวะเราซื้อรถคันนี้เราเราไม่ได้คาดหวังอะไรกับ กับอะไรมากมายอยู่แล้วไม่ไม่ใช่ว่าแบบไม่ได้คาดหวังอะไรนะคือเราไม่ได้คาดหวังว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้คือเรารู้อยู่แล้วว่าเราซื้อรถราคาไหนเราก็คาดหวังมันในราคานั้นนะครับฉะนั้น
ในอีกแปดร้อยเมตรจากนั้นชิดซ้าย
ก็เลยค่อนข้างจะไม่ค่อยซีเรียสกับรถคันนี้นะครับถือว่าโอเคโดยรวมผมชอบนะรถคันเล็กๆแล้วก็ ขับสบาย ขับขับค่อนข้างสบายแหละครับแล้วก็มันก็จะมีโหมดทรงโหมดเสียงอะไรเงี้ยที่มัน เล่นเล่นบ่อยๆก็ชินนะ แต่ว่ามันจะมีอยู่โหมดหนึ่งครับที่มันเป็นโหมดโหมดเสียงเวลาขับช้าๆครับอันนั้นนะโหมดนั้นน่ะ <coughs> เมื่อกี้เลยเจอกับตัวเลย เออมันจะดังเสียงเหมือนคล้ายๆรถพยาบาลอยู่ไกลๆหน่อยมันจะเป็นหูแว่วๆหน่อยเหมือนรถพยาบาลอันเนี้ยแต่พอเจอรถพยาบาลจริงๆอ่ะ เออ เมื่อกี้เจอกับตัวเลยแต่ดีผมปิดโหมดนั้นไปแล้วนะทีแรกผมบอกมันจะศูนย์นะมันเป็นโหมดเสียงอะไร dynamic อะไรอะไรแหละที่เราไม่ชัวร์นะอันนี้ไปหากันเอาเองนะมันจะดังเหมือนรถพยาบาลหน่อยอันนี้คือ ส่วนตัวผมอะผมไม่ชอบนะ เพราะว่า เราบางทีอ่ะรถพยาบาลอ่ะเราเวลาเราเราขับรถบนถนนใช่ไหมครับ เราจะได้ยินเสียงรถพยาบาลไกลๆเนาะเราก็จะหาทางหลบหลบหลบซ้ายหลบขวานะเพื่อหลบรถพยาบาล แต่ถ้าเกิดเราไปเปิดไอ้เสียงนั้นอ่ะบางทีเราก็จะงงว่าเฮ้ยรถพยาบาล มาจริงหรือเปล่าอย่างนี้คือ อันนี้คือเมื่อกี้เจอกับตัวเลย ทีนี้ก็เรื่องเลือกเปิดเป็นเสียงอีกแบบหนึ่งกันเสียงที่มันแบบเสียงที่เป็นเสียงสังเคราะห์อีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้ก็ลองเล่นกันดูเนาะเดี๋ยว
ในอีก สี่ร้อยเมตรจากนั้นชิดซ้ายไปยังถนนกาญจนาภิเษก
ใช้ไปเรื่อยเราก็จะเจออะไรของรถคันนี้ไปเรื่อยๆนะครับ